ตอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นการแปลงร่างนะคะ ใส่อุปกรณ์ป้องกันตัว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะผจญภัยในป่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่คืออ้วนผอมจอมเที่ยวออนทัวร์ไทยแล
อ้วนผอมจอมเที่ยวออนทัวร์ไทยแล
นด์
นด์
วันนี้เราอยู่กันที่
เหนือสุดของประเทศไทยครับ
ค่ะคำขวัญค่ะคำขวัญ
จังหวัด โอ้โห เดี๋ยวนะฮะ
ท่องมาเมื่อกี้
เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง
ว่าซานและจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะคือสวนแม่ฟ้าหลวงค่ะ ซึ่งสวนแห่งนี้นะคะก็อยู่บนดอยตุงนะคะเป็นสวนที่สมเด็จย่าหรือว่าสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะ
ครับผม
ก็ได้เนรมิตขึ้นมาเพื่อที่จะรวบรวมพันไม้สวยงามต่างๆ
ใช่
ของภาคเหนือแล้วก็เป็นพันไม้เมืองหนาว
ครับ
นะคะ เป็นสวนที่ให้ผู้คนนะคะ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยือน แล้วก็ได้มาชมดอกไม้สวยๆด้วย เหมือนอยู่เมืองนอกเลยเนาะ
ใช่ครับ
งั้นตอนนี้นะคะ เราไปดูดอกไม้กันก่อนดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
ไป
ตอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นการแปลงร่างนะคะ ใส่อุปกรณ์ป้องกันตัว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะผจญภัยในป่านะคะ ที่นี่คือ Tree Top Walk นะคะ ก็อยู่ในสวนเลย อยู่ในสวนแม่ฟ้าหลวงเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว safe ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะไปคล้องตรงไอตัวสะพานใช่ไหมตรงที่เป็นแบบที่จับนะคะ เพื่อที่จะเป็นการป้องกันไม่ให้เราแบบเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ด้านข้าง
ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ย
ใส่อย่างนี้ใส่ safe มาก
safe มาก เพราะปกติเราไปเดินสะพานแขวนหรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะก็คือเดินตัวเปล่า แต่ว่าที่นี่นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ตัวนี้ช่วย save เรา มันก็ไม่ได้หวาดเสียวเท่าไหร่นะ ก็โอเคแล้วแบบ safety แบบดีมากที่สำคัญมีเจ้าหน้าที่เดินตามประกบตลอด
ยกเท้าขึ้นครับ ยกเท้าขึ้น
เออดีว่ะ
ตอนนี้เรายืนอยู่ที่พระตำหนักดอยตุงนะครับ
ใช่ค่ะ ที่นี่นะคะต้องบอกว่าเกิดจากรับสั่งของสมเด็จย่าที่พระองค์ท่านเนี่ยได้รับสั่งไว้ว่าหลังจากที่มีพระชนมายุครบ 90 พรรษาจะไม่กลับไปประทับที่สวิตเซอร์แลนด์แล้ว ก็เลยหาพื้นที่ที่แบบจะเป็นที่ประทับนะคะ
อืม
หลังจากที่มีพระชนมายุ 90 พรรษาจะได้แบบอยู่ในบรรยากาศที่สงบสวยงามนะคะ เป็นการพักผ่อนไปด้วยนะคะ
อ๋อครับ
ก็เลยเกิดเป็นการสร้างพระตำหนักดอยตุงแห่งนี้ขึ้นมานะคะ แล้วพระตำหนักดอยตุงแห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าศิลปะการสร้างของเขาเนี่ยสถาปัตยกรรมจะเป็นแบบล้านนา แล้วก็ผสมกับบ้านแบบ half timber ของสวิตเซอร์แลนด์ เพราะฉะนั้นที่นี่ก็จะแบบมีความสวยงามแล้วก็
อ๋อ มีความ mix and match นะครับ
ใช่ผสมกลมกลืนกันและดีมากที่สำคัญนะคะ บนนี้ก็ปลูกไม้ดอกไม้ประดับเต็มไปหมดเลย รวมถึงมีโครงการพัฒนาดอยตุงของพระองค์ท่านด้วย วันนี้โอกาสดีมากค่ะ เราเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมพระตำหนักดอยตุงกันค่ะ ไปค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่
ผามา
อ้าว
เฮีย
อ๋อ <laughs> ค่ะ เราก็อยู่กันที่บ้านผาฮีนะคะ ซึ่งตั้งอยู่บนดอยผา
ฮ
ฮีนะคะ
ี
เราก็พาทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศแล้วก็ความงดงามของดอยผา
ฮ
ฮีนะคะ
ี
ที่นี่เป็นแหล่ง
เป็นไร่กาแฟ
ซึ่งเขาบอกว่าที่เนี่ยเขาปลูกกาแฟเป็นแหล่งปลูกกาแฟที่มีชื่อเสียง
ที่มีชื่อเสียงมาก
แล้วก็ขึ้นชื่อมากๆของเชียงราย เมล็ดกาแฟที่เราเห็นนะคะ ที่ลงไปขายตามร้านทั่วไปหรือแม้กระทั่งส่งไปทั่วประเทศเนี่ยก็มาจากดอยผาฮีแห่งนี้นี่แหละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มุ่งหน้ามาที่นี่นะคะ ก็เพื่อที่จะมาชิมกาแฟกัน
กาแฟที่ผาฮี
ใช่ค่ะไปกันจ้ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่
ร้านกาแฟ ภูผา
ซึ่งที่นี่นะคะก็เรียกว่าเป็นร้านที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งนะคะ เวลาที่ใครมาที่บ้านผาฮีแห่งนี้ก็ต้องมาเช็คอินที่ร้านนี้เลยค่ะ กับร้านภูผาฮีนะคะ อย่างที่บอกว่าที่นี่นะคะเป็นแหล่งปลูกกาแฟเนาะตอนที่เราเดินมาเนี่ยก็จะเจอกับหมู่บ้านของชาวบ้าน ซึ่งที่นี่เป็นชาวอาขา มาถึงแหล่งปลูกกาแฟชื่อดังของเมืองไทยนะคะ ก็ต้องมาชิมนี่เลยค่ะ ชาเย็นค่ะ
เฮ้ย นี่ครับกาแฟนะ
ไม่ใช่ กาแฟ
จริงที่นี่มีเมนูมากมายชิมกาแฟจิบกาแฟแล้วก็ดู
ใช่แล้วก็ชมบรรยากาศของ
หน้า
ดอยต่างๆนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าที่เนี่ยก็
มีหลายดอยนะครับห้ามเล่นเนาะ
มีหลายดอยนะคะ อย่างตรงที่เราอยู่นี่คือดอยผา
ฮ
ฮีนะคะ
ี
ซึ่งบรรยากาศดีมากๆนะคะสำหรับ
ใช่
ใครมาเชียงรายนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาเช็คอินที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดื่มด่ำกับบรรยากาศก่อนนะคะ
ชนแก้วป่ะ
เย่ เรากำลังนั่งรถนะคะ เพื่อที่จะไปถ่ายรูปกันที่สะพานไม้ไผ่ ไร่ผาฮีนะคะ ระหว่างทางเราก็จะเจอกับต้นกาแฟนะคะ แล้วก็มีเหมือนใบชาด้วยอ่ะ ทั้งชาทั้งกาแฟนะคะปลูกผสมกันเลยนะคะ ค่ะและนอกจา ร้านกาแฟภูผาฮีแล้วนะคะ อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่เมื่อมาถึงผาฮีแล้วจะต้องแวะมาเช็คอินนะคะ นั่นก็คือ
สะพานไม้ไผ่ไร่ผาย
ไม้ไผ่ไร่ผาฮี ซึ่งที่นี่นะคะต้องบอกเลยว่าโด่งดังมากๆในโลกโซเชียลนะคะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเวลามาที่นี่นะคะ ก็ต้องมาถ่ายรูปกับสะพานไม้ไผ่ซึ่งอยู่ด้านหลังของเรานี้นะคะ
โอ้ยาวมากๆเขาบอกมี300เมตรแล้วผมดูแล้วว่าผมจะเดินถึง10เมตรไหม
แล้ว
เพราะว่ามันจะรับน้ำหนักเราได้ไหม
แล้วก็นอกจากตัวสะพานแล้วนะคะ สิ่งที่เป็นสีสันของที่นี่นะคะ นั่นก็คือเหล่าบรรดาร่มหลากสีที่เห็นอยู่ตรงนี้นี่เอง
เขาเข้าใจแบบว่านะมี
ใช่ เป็นความ
prop มีอะไรนะ
create ของชาวบ้านนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เพราะว่าชาวบ้านที่นี่นะคะ เขาแบบลงทุนทำทุกอย่างด้วยตัวเอง คือเป็นความคิดสร้างสรรค์ล้วนๆ แล้วก็แบบสามารถที่จะทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงได้
ใช่
แล้ววันนี้นะคะ เรามาถึงที่นี่กันแล้วนะคะ เราก็จะมาทดสอบความแข็งแรงของสะพานแห่งนี้นะคะ ด้วยการให้คุณอ้วนนั้นเป็นผู้เดินนะคะ ไปจ้า
ถ้าผมเดินได้ทุกคนจะไม่ได้เดินเพราะว่าสะพานจะพังก่อนนะครับ
อ้าวเวรกรรมอ่ะไป
มา อุ้ยเสียวอ่ะ
ไปโอ้โหแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
พอแค่นี้
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วัด
พระธาตุดอยตุงครับ
<laughs> ค่ะสำหรับวัดนี้มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
ยาวนานมากเลยครับ
<laughs> ค่ะสำหรับวัดพระธาตุดอยตุงแห่งนี้นะคะ สมัยพระเจ้าอชุตราช เป็นเจ้าเมืองแม่จันพระองค์ท่านเนี่ยนะคะ ได้มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นกระดูกส่วนไหปลาร้าจากประเทศอินเดียมาไว้ที่นี่ ก่อนที่จะสร้างสถูปขึ้นมาเนี่ยนะคะ เขาก็ว่ากันว่ามีการปักธงยาวแบบเป็นพันวาเลย เพื่อที่ว่าเขาจะดูว่าปลายของธงหรือตุงไปตกอยู่ตรงไหน เขาก็จะสร้างสถูปขึ้นมาตรงนั้น ดังนั้นวันนี้นะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ นอกจากจะมาขอความเจริญรุ่งเรืองแล้วนะคะ เราก็จะไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ไปกันเถอะค่ะ และที่นี่นะคะคือไร่ชาชุยฟงค่ะ
ฉุยฟง
อยู่ที่อำเภอแม่จันนะคะจังหวัดเชียงรายค่ะ
แม่จัน
ที่นี่นะคะถือว่าเป็นแหล่งปลูกชาชั้นเยี่ยมอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทยเลยทีเดียวค่ะ มองไปด้านหลังของเรานะคะ
มากมาย
สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะมีพื้นที่กว่า 500 ไร่เลยทีเดียว อันนี้คือเป็นเรียกได้ว่าเป็นผลิตผลของคนไทยนะคะ ปลูกโดยคนไทยแล้วก็ เก็บโดยคนไทย ผลิตโดยคนไทย แล้วก็กินโดยคนไทยด้วยค่ะ
โอ้โหดังนั้นเราต้องมาเที่ยวเยอะๆนะครับ
ใช่ค่ะ นอกจากมาที่นี่นะคะ จะมาถ่ายรูปกับบรรยากาศสวยๆของไร่ชาแล้วนะคะ ที่นี่นะคะก็ยังมีขนมนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่มต่างๆ ที่ทำจากชาเขียวของที่นี่ด้วย
ใช่แล้ว
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะตอนนี้นะคะ
มากมายเลย
เราก็จะไปชิมขนมแล้วก็ไปชิมเครื่องดื่มของที่นี่กันนะคะ ไปละค่ะ
ครับ
ค่ะ และมื้อค่ำของเราในวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่ร้าน อิงจันฟาร์ม
อิง
ทำไมไม่ตั้งใจเลยเนี่ย
ก็กำลังจะอ้าปากอยู่
ร้านอิงจันฟาร์มนะคะหิวมาก
หิวเหรอ
ซึ่งร้านนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านอาหารนะคะ ที่อยู่บรรยากาศเนี่ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ และที่สำคัญนะคะ อาหารของที่นี่นะคะ ก็เป็นอาหารออร์แกนิกทั้งหมดเลยค่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ ไปกินกันเลยจ้ะ ก่อนจะนวดนี่ต้องโทรมาจอง2 วันนะคะ เพราะว่า
ให้คนนวดเตรียมร่างกายก่อนนะ
ให้คนนวดเนี่ยได้เตรียมร่างกาย
เนี่ยเห็นว่าจับถึงเส้นเลยครับคนนวดเนี่ย
และตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาไหว้พระกันค่ะ ที่นี่คือ
วัดพระแก้วครับ
พูดถึงวัดพระแก้วใช่ไหมคะ หลายคนก็อาจจะนึกถึงพระแก้วมรกตที่อยู่ที่
พระบรมมหาราชวัง
พระบรมมหาราชวังที่กรุงเทพนะคะซึ่งที่นี่แหละค่ะคือต้นกำเนิดของพระแก้วมรกตนะคะ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสดีค่ะที่เรามาถึงแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปไหว้แล้วก็ขอพรพระหยกเชียงรายกันค่ะ ไปค่ะ
ครับ
ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่ที่อีกวัดหนึ่งค่ะ ที่นี่ก็คือวัด
ร่องเสือเต้นครับ ทำไมถึงชื่อร่องเสือเต้นล่ะครับ
จริงๆวัดนี้นะคะ สาเหตุที่ชื่อว่าร่องเสือเต้นเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 80-100 ปีก่อนเลยทีเดียว
โหนานมากเลย
ใช่ แถบนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นป่า แล้วก็สมัยนั้นเวลาคนชาวบ้านใช่ไหมออกมาแถวเนี้ยเขาก็จะเห็นเสือกระโดดข้ามร่องน้ำเขาก็เลยเรียกกันว่าร่องเสือเต้น คือปกติเวลามาเชียงรายใช่ไหมคนก็จะนึกถึงวัดร่องขุ่นของอาจารย์เฉลิมชัย
ใช่ครับ
แต่ที่นี่สถาปัตยกรรมแล้วก็รูปแบบคล้ายกัน แต่ว่าคนที่สร้างที่นี่นะคะ คนที่ออกแบบเนาะก็คือสลานกนะคะ หรือว่าคุณพุทธากอบแก้ว
อ๋อ
ซึ่งท่านเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัย เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสไตล์ก็จะคล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสอันดีที่เรามาแล้วค่ะ เราก็จะ
ไปไหว้พระถ่ายรูปด้วยนะครับ
จ้ะไปค่ะ ค่ะมาถึงเชียงรายนะคะ มื้อนี้นะคะ เราก็ไม่พลาดนะคะ ที่จะหาร้านเด็ดๆ อร่อยๆนะคะ มาฝากทุกคนกันค่ะ และที่นี่ก็คือร้าน
ชีวิตธรรมดาครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งชีวิตของเรานะคะ ก็ธรรมดาธรรมดานะคะ แต่ว่า
แต่อาหารนั้น
อาหารที่นี่นะคะ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
บรรยากาศของร้านนะคะ ก็น่ารักน่ารักน่านั่งมากนะคะ เป็นบ้านเก่าเนาะแล้วก็ตกแต่งน่ารักทีเดียว อยู่ริมแม่น้ำกกนะคะ นี่ข้างหลังของเราเป็นแม่น้ำกก
ข้างหลังเป็นแม่น้ำ
ถ้าใครมาร้านนี้แล้วอยากทานอาหารหลาย ๆ อย่างนะคะ แนะนำให้ชวนเพื่อนมาเยอะ ๆ ค่ะ เพราะว่าอาหารจานใหญ่มาก ดูหน้าตาแล้วแบบเป็นไงคะ
น่าจะทานคนเดียวไม่หมดครับ
ค่ะ ได้ไงคะ
เพราะว่าปกติพี่ทานน้อย เออดังนั้นต้องมาทานด้วยกันนะ
ทานน้อยเหรอคะ
จ้า
นี่น้อยเหรอคะ
น้อยจ้า
ค่ะน้อยกว่าหมูนิดนึงนะคะ ไปค่ะ ไปทานกัน ค่ะ เพื่อให้เป็นการเข้าถึงบรรยากาศของเมืองเชียงรายมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้เราก็มีกิจกรรมพิเศษอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ
สุดยอดเลยครับ
ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนั้นก็คือ
เดินชมเมืองเชียงรายไม่ใช่
ว้ายมันจะเดินได้ยังไง มันเดินไม่หมดอยู่แล้ว
เราจะนั่งรถชมเมืองครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็เป็นจุดขึ้นรถชมเมืองนะคะ
ใช่
ก็จะอยู่ด้านหลังของอนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราชนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งรถที่เราจะนั่งชมเมืองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยเหมือนแทรมเนาะ เราก็จะได้ชมบรรยากาศของเชียงรายนะคะ แล้วก็
ใช่แล้ว
จะได้เข้าถึงวิถีชีวิตด้วยนะคะ จะได้ดูว่าที่เชียงรายนี่เขาทำอะไรยังไงกันบ้างนะคะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราไปขึ้นรถรางกันค่ะ ไปค่ะ
ไปครับ
ค่ะและที่นี่นะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่มีความสำคัญมากๆเลยค่ะ ที่นี่คือวัดอะไรคะ
วัดครับ วัดพระสิงห์ครับ
ใช่ค่ะ วัดพระสิงห์หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามีแค่ที่เชียงใหม่แต่จริงๆแล้วในเชียงรายก็มีวัดพระสิงห์เหมือนกันค่ะ
ใช่
และที่สำคัญนะคะ วัดพระสิงห์ในเชียงรายเนี่ยแหละค่ะ เป็นต้นกำเนิด ให้มีวัดพระสิงห์ที่เชียงใหม่ เพราะอะไรเพราะว่าที่วัดแห่งนี้ เคยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปที่มีความสำคัญมากที่สุดอีกองค์หนึ่งของประเทศไทยนะคะนั่นก็คือพระพุทธสิหิงค์นั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาถึงที่นี่แล้วนะคะ ก็ต้องไม่พลาดค่ะต้องเข้าไปสักการะด้านในพร้อมๆกันนะคะไปค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่วัดพระธาตุดอยจอมทองค่ะ
ครับผม
ซึ่งต้องบอกว่าวัดแห่งนี้นะคะเป็นวัดที่มีความเก่าแก่มากเก่าแก่กว่าเมืองเชียงรายเพราะว่าก่อนที่จะมีการมาสร้างเมืองเชียงรายเนี่ยค่ะวัดนี้ได้ตั้งอยู่ก่อนแล้วแล้วพ่อขุนเมงรายเนี่ยหรือพญามังรายเนี่ยได้มาพบกับวัดนี้ในตอนหลังนะคะที่นี่นะคะก็จะมีความโดดเด่นในเรื่องของเจดีย์นะคะของวัดพระธาตุดอยจอมทองซึ่งเป็นเจดีย์ที่หุ้มด้วยทองคำสีทอง
พัน ครับ
สวยงามมากและ ที่เด่นไปกว่านั้นนั่นก็คือที่นี่เป็น
บริเวณที่ตั้งตรงนี้นะครับเป็น
ของ
เสาสะดือเมืองของเมืองเชียงราย
ใช่ค่ะสำคัญยังไงอะคะ
อ๋อก็เหมือนเสาสะดือเมืองก็เหมือนเป็นสถานที่ที่แบบให้รู้ว่าเป็นใจกลางของเมือง
ใจกลาง อืม
คือจริงๆตรงนี้มันมีประวัติศาสตร์นะครับ
อืม
พญามังรายเนาะท่านตามหาช้างของท่านที่วิ่งเตลิดมาแล้วท่านก็มาเจอตรงเนี้ยเห็นว่าเป็นชัยภูมิที่ดีที่เหมาะสมจึง
อ๋อ อืม
ถือ สร้างเมืองเชียงรายตรงนี้เลยแล้วก็ได้
ค่ะ อืม
ทีนี้เสาสะดือเมืองเนี่ยสร้างภายหลัง
ต้องบอกว่าเสาสะดือเมืองเนี่ยก็ตั้งอยู่ตรงกลางเป็นหลักการแบบ
ขึ้น ใช่ครับ คล้ายๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรเขาพระสุเมนอะความเชื่อของแบบขอมอะครับ
อืม ค่ะ
เหมือนเป็นศูนย์กลางของโลกและจักรวาลเนี่ย
แล้วก็มี
และมีเสา
เสาล้อมรอบ
ล้อมรอบ108ต้น เนาะ
มากมายนะคะก็ถือว่าเนาะเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เมื่อมาเยือนเชียงรายนะคะก็แวะมากันได้มาขอพรให้เป็นสิริมงคลนะคะมายืนอยู่ในจุดที่เคยเป็นที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของเมืองเชียงรายก็ว่าได้
ใช่ครับ ใช่เราก็จะได้มีความ หนักแน่นมั่นคงเหมือนดังเสาสะดือเมืองที่นี่นะครับ
มั่นคงค่ะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะเที่ยวกันมาเยอะแยะมากมายค่ะแต่จุดไฮไลท์ที่เมื่อมาเชียงรายก็ต้องมานะคะนั่นก็คือ
สุดยอด หอนาฬิกาเชียงราย
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งหอนาฬิกาเชียงรายแห่งนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นหอนาฬิกาที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะที่นี่นะคะหอนาฬิกาแห่งนี้นะคะออกแบบโดยศิลปินแห่งชาติค่ะ
โอ
อาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์นะคะ
้ ทุกคนรู้จักครับ
ทุกคนรู้จัก
ทุกคนรู้เรารู้
ใช่ ที่นี่นะคะถ้ามาตอนกลางวันก็จะเห็นเป็นสีทองแบบนี้แต่ถ้ามาตอนกลางคืนก็จะมี
ถ้ามากลางคืนก็เป็นสีทอง
คือเขาจะมีการเปลี่ยนสีด้วย
ใช่ใช่ใช่
หอนาฬิกาที่นี่จะมีการเปลี่ยนสีใช่ก็สามารถมาชมได้ตั้งแต่เวลาประมาณ1
เปลี่ยนเป็นหลายสี
ทุ่มเป็นต้นไปนะคะเดี๋ยวถ่ายรูปกันตรงนี้นิดนึงค่ะไปชมความงามของหอนาฬิกากันค่ะเย้
ไป
ค่ะและตอนนี้นะคะ เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่จุดสำคัญอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่นี่ก็คือ
วัดห้วยปลากั้งครับ
ค่ะสำหรับวัดห้วยปลากั้งแห่งนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆในจังหวัดเชียงรายนะคะ เพราะว่ามาที่นี่นะคะ เราจะได้เห็นสิ่งสำคัญถึง 3 อย่างด้วยกันนะคะ
ใช่ครับ3 สิ่งอย่างนะ
ใช่ค่ะ เริ่มจากด้านซ้ายสุดของเรานะคะ ตรงนั้นก็คือพบโชคธรรมเจดีย์ค่ะ ซึ่งเป็นเจดีย์สูงถึง 9 ชั้นนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะถัดมานะคะ วิหารแห่งนี้นะคะ ก็เป็นวิหารที่ด้านในนะคะ จะมีองค์พระพุทธชินราช
ประดิษฐาน พระพุทธชินราช
ใช่ค่ะ และด้านขวาสุดนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือองค์เจ้าแม่กวนอิมนะคะ ซึ่งองค์ท่านเนี่ยนะคะ สูงถึง 69 เมตร เพราะฉะนั้นใครมาเชียงรายนะคะ แวะมาที่วัดห้วยปลากั้งด้วยนะคะ สวยมากจริงๆค่ะ
ครับ
ไปแล้วค่ะ ค่ะและมื้อเย็นของเราวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่
โรงแรมริเวอรีบายกะตะธานีเชียงรายครับ
เย่ค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่นะคะ ประทับใจตั้งแต่เดินเข้ามาถึงก้าวแรกเลยค่ะ พี่ๆพนักงานที่นี่นะคะ ต้อนรับเป็นอย่างดีสุดๆเลยค่ะรวมถึงห้องพักที่นี่นะคะโอ้สวยหรู
ครับ ดีงามมากครับ
ดูแพงนะคะ แล้วก็ได้เห็นวิวสวยๆของแม่น้ำด้วยนะคะ ตรงนี้คือแม่น้ำ
แม่น้ำกกนะครับ เป็นแม่น้ำที่ผ่านใจกลางเชียงรายนะครับ
<laughs> ใช่เหมือนเป็นหัวใจของเชียงราย
ใช่
นะคะ และมื้อเย็นวันนี้ค่ะ นี่อยู่ข้างหน้าพวกเราแล้วนะคะ
เป็นขันโตกนะครับ
ใช่ค่ะ เซตนี้เป็นเซตสำหรับ
สุดยอด
2 ท่าน
ใช่ครับ
ใช่ ก็สามารถสั่งทานเป็นมื้อเย็นได้ถ้าหากว่าใครมาพักที่นี่นะคะ ต้องบอกว่าได้ทานครบ แล้วก็ต้องบอกว่าเนี่ยเห็นเป็นเซตอย่างนี้นะคะ
ข้าวนึ่งค่ะ
ใช่ ก็จะต้องทานกับข้าวนึ่งนะคะตามสไตล์
สีเลย โอ้ข้าวนึ่งโอ้เป็น
ร้านนะนี่เป็นแบบ
ข้าวเหนียวดำกับข้าวเหนียวขาว
ทูโทน
mix กันนะครับ
ใช่ค่ะนี่
ที่สำคัญตรงนี้นะครับเป็นผักออร์แกนิกที่ทางโรงแรมเขาปลูกเองนะ
อ๋อ นี่ใช่เขามีสวนผักอยู่ด้านข้างนะคะเพราะฉะนั้นทานผักที่นี่นะคะ
ใช่ครับ
รับประกันได้เลยว่าสดใหม่แล้วก็มาจากฟาร์มข้างๆนี้เลย
ใช่ ตอนนี้โรงแรมมีโปรโมชั่นลด 10% นะครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับ
แต่ถ้าสมมติ 10% คือได้เลยนะครับลดได้เลย
ได้ทั้งหมดเลย
แต่ถ้าสมมติใครมาพักโรงแรมโดยใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ก็จะได้ ลด 10% ก่อนแล้วก็ได้ลดอีก 40% โดยที่ถ้าวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี ลดได้900 บาท ถ้าวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ลดได้600 บาทนะครับ
ค่ะก็ถือว่า
ดังนั้นต้องรีบมาใช้สิทธิ์นะครับ
คุ้มมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ามาเชียงรายแล้วจะมาพักที่ไหนนะคะก็แวะมาได้เลยค่ะที่นี่ค่ะ
ครับ แนะนำเลยโรงแรม Rivery by กตะคานีครับ
<laughs> โอเค
ริมแม่น้ำกกเลยนะครับบรรยากาศดีวิวสวยนะครับ
ใช่ค่ะบรรยากาศดีมากใช่ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราขออนุญาตไปทานมื้อเย็นกันก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจนะคะเราจะพาไปดูกันตลอดทริปเชียงรายของเราค่ะไปค่ะ ค่ะมาถึงเชียงรายนะคะถ้าไม่แวะมาที่นี่นะคะก็เหมือนมาไม่ถึงค่ะและจุดที่เรายืนอยู่นี้ก็คือ
อนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายมหาราช
ใช่ค่ะซึ่งพ่อขุนเมงรายมหาราชนี้นะคะก็เป็นผู้ก่อตั้งเมืองเชียงรายค่ะจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่พุทธศักราช 1805 นะคะพ่อขุนเมงรายมหาราชนะคะได้ยกทัพไปที่เมืองลาวกู่เต้าแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยนะคะปรากฏว่าช้างของพระองค์ท่านเนี่ยหนีนะคะพระองค์ท่านก็เลยออกตามหาพอออกตามหาปุ๊บก็ไปตามหาช้างขึ้นไปจนถึงดอยจอมทอง
ใช
พอ่ไปถึงดอยจอมทองปุ๊บปรากฏว่ายืนทอดพระเนตรแล้วมองเห็นโอ้โหบริเวณพื้นที่ตรงนี้ช่างเป็นชัยภูมิ
ชัยภูมิที่เหมาะแก่การตั้งเมือง
ที่เหมาะแก่กา รสร้างบ้านแปลงเมืองเป็นอย่างยิ่ง
ใช่แล้ว
ก็เลยใช้พื้นที่ตรงนั้นสร้างเป็นเมืองเชียงรายแล้วก็มีอายุยาวนานตั้งแต่ปีพุทธศักราช
ครับ
1805 มาจนถึงปัจจุบันก็
ก็700กว่าปีนะครับ
วันนี้มาถึงแล้วนะคะก็ต้องขออนุญาตไปสักการะพ่อขุนเมงรายมหาราชกันค่ะเราก็จะได้ยั่งยืนรุ่งเรืองเหมือนกับเมืองเชียงรายค่ะไปจ้ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันอีกที่หนึ่งนะคะอย่างที่บอกว่าเชียงรายเนี่ยเป็นเมืองแห่งศิลปินที่นี่นะคะมีศิลปินแห่งชาติหลายท่านมากค่ะและหนึ่งในท่านที่มีชื่อเสียงมากๆอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือ
อาจารย์ถวัลย์ครับนามสกุลดัชนีนะอาจารย์ถวัลย์ดัชนีนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งอาจารย์ถวัลย์นะคะก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะคะแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานที่น่าสนใจมากๆอยู่คู่กับเชียงรายเลยทีเดียวที่นี่นะคะก็คือพิพิธภัณฑ์บ้านดำค่ะซึ่งเป็นแหล่งรวบรวม
ใช่ครับ ผลงานของอาจารย์
ผลงานศิลปะงานของอาจารย์เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบกระดูกสัตว์เขากวางเขาสัตว์
เขาเขาควายอะไรอย่างเงี้ยนะ
อะไรแบบนี้เยอะแยะมากแล้วภาพวาดลวดลายต่างๆของอาจารย์นะคะที่เราได้เห็นในหลายๆจุดในเชียงรายเนาะรวมถึงที่เรากำลังจะเดินเข้าไปดูด้วยเนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันดูยากแต่จริงๆแล้วว่ามันแฝงรายละเอียดแฝงเรื่องราวเยอะแยะมากมายซึ่งวันนี้เราจะได้เข้าไปดูกันเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะไปจ้ะ
ครับ ใช่ ครับ
แม้กระทั่งป้าย toilet หรือว่าห้องน้ำนะคะ ก็ยังมีเรื่องราวเลยค่ะ เห็นปุ๊บนี่คือ มันใช่มาก มันใช่จริงๆ สุด ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่
สิงห์ปา
เย
ร์คเย้้
ที่สิงห์ปาร์คแห่งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรอีกแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆในเชียงรายนะคะ คือเรียกได้ว่ามาที่นี่นะ มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมาย
ใช่ตื่นตาตื่นใจมาก
ที่นี่ ใช่เขาปลูกชา
โอ
นะคะ
้
มัลเบอรี่นะคะ
โอ
ด้อกไม้
ต้นยาง
เยอะแยะมากมายหลายสิ่งอัน
โอ้โห
แล้วก็มี zipline ด้วยมีกิจกรรมผาดโผนตื่นเต้น
ครับ
อาหารก็ดีและอร่อยมากนะคะ เพราะนั้นมาแล้วนะคะ เราก็ต้องไปลุยกัน เดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปจ้า เอามาทางนี้ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับทริปเชียงรายของอ้วนผอมจอมเที่ยว ต้องบอกเลยว่าทริปนี้นะคะ สนุกมากและเหนื่อยมากเหมือนกัน
แล้วเรารู้สึกอึดอัดกันสองคนด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าทริปนี้นะคะ กินตัวแตกมากนะคะ
กินเยอะมาก
ก็
เดี๋ยวก็กินเดี๋ยวก็กิน
<laughs> ใช่ ก็เอาเป็นว่านะคะ ใครที่ ชอบทริปของเรานะคะ ก็ฝากติดตาม YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ กดแชร์ กด love กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
Subscribe
กับช่องอ้วนผอมจอมเที่ยวนะคะ
ผอมจอมเที่ยวนะครับ
และทริปของเรานะคะ อ้วนผอมจอมเที่ยว ออนทัวร์ไทยแลนด์นะคะ ก็ยังคงไปเที่ยวกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ทริปต่อไปนะคะ เราจะไปเที่ยวกันที่จังหวัดอะไรนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ทะเลภูเขาดวงดาวพรางพราวที่ลอยอยู่เต็มฟ้าจะพาเธอไปสัมผัสความงดงามจับมือฉันไว้จะดูแลให้เธออบอุ่นหัวใจ อ้วนพร้อมจอมเที่ยว